ศูนย์หน้าตัวเป้าจากประเทศเปรูที่มีโอกาสได้เดินทางมาค้าแข้งในทวีปยุโรป Claudio Pizarro คือเพชฌฆาตที่มีความคมในการจบสกอร์ทั้งการง้างเท้ายิงหรือการโจมตีด้วยลูกกลางอากาศ ในอดีตปิซาโร่เคยครองสถิติดาวยิงต่างชาติที่ยิงประตูเยอะที่สุดในศึกบุนเดสลีกาที่จำนวน 196 ประตู ก่อนที่สถิตินี้จะโดนทำลายโดยโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ในเวลาต่อมา ปิซาโร่เดินทางจากบ้านเกิดเปรูมาเล่นฟุตบอลในเยอรมันกับสโมสร Werder Bremen ในปี 1999 ซึ่งเวลานั้นต้องนับว่าเขาคือนักเตะโนเนมที่ถูกแมวมองของสโมสร Werder Bremen ดึงตัวเข้ามาเสริมทีมแบบไม่มีใครรู้จักเลย เขาถูกส่งลงสนามตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาล 1999-2000 ในฐานะตัวสำรอง ก่อนที่เกมต่อมาจะได้ลงสนามเป็นตัวจริง และยิงประตูแรกของตัวเองกับเบรเมนได้ในทันที ในเกมถล่มไกเซอร์สลาวเทิร์น 5-0 หนึ่งสัปดาห์ต่อมาหลังจากยิงประตูแรกสำเร็จ ปิซาโร่ก็สามารถระเบิดแฮตทริกได้ในเวทีบุนเดสลีกาในเกมอัดโวล์ฟบวก 7-2 ซึ่งเป็นแฮตทริกแรกในชีวิตของเขา และหลังจากนั้นชื่อของ Claudio Pizarro บนขวบวัย 25 ปี ก็ไม่เคยถูกนำไปเกี่ยวข้องกับความเป็นนักเตะโนเนมอีกเลย ฤดูกาลต่อมา หลังจากปืนฝืดในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกที่เขายิงประตูให้กับทีมไปได้แค่ 4 ประตู แต่เมื่อล่วงเข้าสู่ครึ่งฤดูกาลหลัง ปิซาโร่กดไปถึง 15 ประตูจาก 16 เกม ทำให้เขายิงในซีซั่นนั้นรวมไปทั้งสิ้น 19 ประตู ซึ่งเป็นฤดูกาลที่เขายิงประตูได้เยอะที่สุดตลอดช่วงเวลาที่เล่นฟุตบอลในเยอรมัน จนหลังจบฤดูกาลแน่นอนว่าเสือใต้ Bayern Munich ได้จัดการรวบตัวเขาเข้ารังทันที ช่วงเวลาที่บาเยิร์น ปิซาโร่ช่วยทีมกวาดแชมป์มากมาย เขายิงให้เสือใต้รวม 100 ประตู จาก 256 เกม มีส่วนช่วยให้ทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกา 6 สมัย แชมป์เดฟเบโพคาว 5 สมัย และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 1 สมัย จำนวนความสำเร็จทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในระยะเวลาเพียงแค่ 6 ฤดูกาลของเขาที่ Bayern Munich เท่านั้น หลังจากอิ่มตัวกับความสำเร็จ ปิซาโร่ย้ายออกไปถามหาความท้าทายในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลีกที่หลายคนพูดกันนักหนา ว่ารวดเร็วและหนักหน่วงที่สุดในโลก กับ Chelsea เพียงแค่ 2 ประตูที่ยิงได้ พอจะบ่งบอกได้ว่าลีลาการเล่นแบบกองหน้าชาวอเมริกาใต้ของเขาไม่เหมาะกับเกมหนักๆในสไตล์ของบอลผู้ดีอังกฤษเอาซะเลย และฟอร์มการเล่นของเขาจะปังที่สุดก็ต้องบุนเดสลีกาเท่านั้น นั่นทำให้ Pizarro ย้ายกลับมาที่เบรเมนอีกครั้งในปี 2008 การกลับมายังถิ่นนกนางนวลในครั้งนี้ทำให้ Pizarro ได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง โดยเขายิงไปทั้งหมด 88 ประตูจาก 4 ฤดูกาล พร้อมกับสร้างสถิติเป็นดาวยิงต่างชาติที่ยิงประตูเยอะที่สุดในศึกบุนเดสลีกา โดยเป็นการทำสถิติแซงหน้าโจวานเน่ เอลแบร์ อดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าของเขาที่ Bayern Munich ในปี 2016 Pizarro ยังทำสถิติเป็นผู้เล่นต่างชาติที่ลงเล่นสูงสุดในศึกบุนเดสลีกาบนขวบวัย 37 ปี และเขายังทำสถิติเป็นนักเตะอายุมากที่สุดที่สามารถซัดแฮตทริกได้บนลีกสูงสุดเยอรมนีแห่งนี้ด้วย แถมยังยิงประตูในฤดูกาลดังกล่าวได้ 14 ประตูจาก 28 เกมที่ลงสนาม นอกจากนั้น Pizarro ยังขึ้นแท่นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของเบรเมน และเป็นนักเตะคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ยิงได้เกิน 80 ประตูให้กับ 2 สโมสร นั่นคือ 109 ประตูกับเบรเมน และ 87 ประตูกับ Bayern Munich Pizarro ทำสถิติยิงประตูได้ตลอด 21 ปีที่เขาค้าแข้งในเยอรมัน เขายังคงลงล่าตะข่ายอยู่ แม้อายุจะปาเข้าไป 40 ปีกับอีก 227 วันแล้วก็ตาม ในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 เบรเมนส่งเขาลงสนามในนาทีที่ 88 ในเกมสุดสำคัญที่ทีมกำลังลุ้นสิทธิ์ไปเล่นรอบเพลย์ออฟหนีตกชั้น แข้งวัย 42 ปีชาวเปรู ถูกส่งลงสนามมาเพื่อเป็นเกียรติและบันทึกความทรงจำทั้งของตัวเขาและของแฟนๆในถิ่นเวเซอร์สตาดิโอนที่เขาทำสถิติลงสนามเป็นเกมนัดที่ 490 ของเขา บนเวทีบุนเดสลีกาในฐานะศูนย์หน้าคนหนึ่งที่สร้างผลงานและแรงบันดาลใจให้กับทีมมาอย่างยอดเยี่ยมและยาวนาน